เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกจากร่างกายของเธอ หญิงสาวลงไปนอนในโลงศพเพื่อขอการอภัยจากวิญญาณ แต่ในวินาทีต่อมา ดำเล็กๆก็บีบคอเธออย่างแรง ในขณะที่เธอกำลังจะขาดใจ วิญญาณหญิงก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆเธอ แท้จริงแล้ววิญญาณหญิงนี้คือแม่ของชุยฮวา เพื่อความปลอดภัยของชุยฮวาจะตายไปก็ไม่ยอมไปเกิดใหม่ คอยปกป้องเธออยู่เงียบๆข้างๆ เมื่อตาจ้วงเปิดโลงศพ ชุยฮวาบอกตาจ้วงด้วยรอยยิ้มว่าเธอเพิ่งเห็นแม่ของเธอทำให้ตาจ้วงรู้สึกสงสัยมาก ถ้าอุบัติเหตุทางรถยนต์ในวันนั้น เป็นแม่ที่ปิดตาเธอไว้ นั่นก็คงเป็นการปกป้องเธอ ในขณะที่เรื่องราวเริ่มคลุมเครือ คดีฆาตกรรมจากการจมน้ำที่แปลกประหลาดก็เกิดขึ้น และผู้เสียชีวิตคือแฟนสาวของต้าจ้วง จนกระทั่งถึงตอนนี้ ต้าจ้วงถึงได้รู้ความจริง ปรากฏว่าแฟนสาวของเขาเสียชีวิตไปแล้วในอุบัติเหตุทางรถยนต์วันนั้น คนที่อยู่กับเขาในช่วงหลายวันที่ผ่านมา คือวิญญาณของแฟนสาว เหตุผลที่ชุยฮวาถูกแม่ปิดตาในวันนั้น เป็นเพราะแม่ไม่อยากให้เธอได้รับบาดเจ็บ ใช้ร่างกายบังลูกสาวไว้ จึงบังคับให้ลูกสาวเหยียบเบรกกระทันหันเพื่อช่วยชีวิตเธอ หลังจากรู้เรื่องราวทั้งหมดต้าจ้วงเสียใจมากและกลับบ้าน แต่หลังจากที่เขากลับถึงบ้าน เขาพบว่ามีรอยเท้าของวิญญาณอยู่บนพื้น เขาเดินตามรอยเท้าไปดู พบว่าชุยฮวากำลังยืนอยู่บนดาดฟ้า ในขณะที่เธอกำลังจะตกลงไป โชคดีที่ต้าจ้วงดึงเธอไว้ได้ทัน ขณะนั้น อดีตที่ผ่านมาก็ปรากฏขึ้นในสายตาของเขา ปรากฏว่าชุยฮวาที่อยู่ตรงหน้าคือลูกสาวแท้ๆของเขา และแม่ของเธอ เป็นเพราะความแค้นที่ต้าจ้วงมีแฟนใหม่ จึงจงใจสร้างอุบัติเหตุทางรถยนต์ครั้งนี้ ใช้คนอื่นฆ่าเธอโดยชนเธอลงไปในน้ำ หลังจากรู้ความจริงเขาก็ดึงลูกสาวขึ้นมา แต่ด้วยความไม่ระมัดระวังทำให้ตัวเองตกลงมาจากตึกสูง สุดท้ายของเรื่องราว ต้าจ้วงกลายเป็นเจ้าชายนิทราเพราะถูกเหวี่ยงกระแทก แต่ละวันที่อยู่บนเตียงช่างยาวนานเหมือนปี และข้างกายเขา มีผีสาวสองตนที่ไม่อยากไปเกิดใหม่คอยดูแลเขาอยู่ ความรู้สึกแบบนี้ทำให้เขาอยากตายยิ่งกว่าอยู่ ภาพยนตร์เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการเป็นคนต้องเชื่อในกฎแห่งกรรม ต้าจ้วงในเรื่องก็แค่เห็นกรรมของคนอื่น แต่กลับไม่สามารถคาดเดาจุดจบของตัวเองได้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว กรรมสนองของแกก็คือฉันนี่แหละในยูเนียฟิล์มส์